ทุกคนน้ำ Meetang จะพาไปดู แม่ทำเมนูง่ายๆซี่โครงหมูย่างทำง่ายจริงๆนะ มา มาดูแม่ทำกัน แม่ใส่อะไรบ้าง มาดูมาดู ก็มีซี่โครงหมู แครอทหอมใหญ่ แบกวาน และออริกาโน เติมน้ำเปล่าให้ทั่วหมูนะคะ ใส่น้ำตาลกรวด เกลือ ต้มทิ้งไว้ ห้าสิบถึงหกสิบ นาที เมื่อต้มเสร็จทิ้งไว้ให้เย็น จากนั้นก็มาทาซอสกัน
ซอสนี้
แม่ซื้อมาจากร้านสะดวกซื้อ เป็นไง ง่ายไหมครับ ไม่ต้องมาผสมน้ำเอง เห็นไหมมันง่ายจริงๆ ถ้าใครชอบรสไหนปรุง
เพิ่มได้เลย
ถ้าใครอยากทำซอสเอง ติดตามคลิปหน้านะครับ ทาซอส
ถ้าทาทั้งสองด้านเลยนะครับ
จากนั้นใช้ฟิล์มหุ้มนำไปแช่ตู้เย็น
แล้ว
สามชั่วโมงหรือหนึ่งคืนก็ได้ รสชาติจะได้เจ้มจน เช้าวันต่อมาแม่ก็นำฟอยล์มาห่อ
แม่
เพื่อเอาเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันห่อให้มิดเลยนะคะเนื้อจะได้ชุ่มฉ่ำ ตั้งอุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เวลา สิบ นาที จากนั้นก็เอาออกมาทาซอสอีกรอบ แล้วอบเพิ่มอีก ห้า นาที เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วครับ อุ้ยน่ากินเกินไปมุย เมนูนี้ผมให้หนึ่งร้อยดาวไปเลยครับอืมทุกคน ผมลองชิมแล้วมันฟินมาก เนื้อนุ่มและชุ่มฉ่ำจริงๆ